อืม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  อ่าเอ้ยอิ่มอ่าสบาย เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยอืมอืมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยแสบหน้าอกจังเลย มีน้ำขมๆไหลย้อนขึ้นมาอีกด้วยอ่ะ
โรงพยาบาลธนบุรี สวัสดีค่ะ
เออคือผมมีอาการกรดไหลย้อนนะครับ หลังกินข้าวเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอะ
อืม งั้นแนะนำให้ลองเปลี่ยนพฤติกรรมประจำวันดูนะคะ ระวังอาหารมื้อเย็น อย่าทานในปริมาณมากๆ และไม่ควรนอนทันทีหลังรับประทานอาหาร หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำชา น้ำอัดลม อาหารรสเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด อาหารที่มีไขมันสูงๆ และหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยนะคะ ทำไมเงียบไป ฟังอยู่หรือเปล่าคะ คุณคะ คุณ
โธ่เอ้ยโทรศัพท์ตังค์หมดซะงั้น
โรงพยาบาลธนบุรี มิติใหม่ในการรักษาก้าวหน้าด้วยคุณภาพ